สวัสดีครับ พบกับลุงตึงอีกEP ที่2เนาะสำหรับการ ฝึกเล่นพิณเนาะ ลุงตึงบ่ได้มาสอนแต่มาแนะนะครับมาแนะว่าลุงตึงเฮ็ดตามวิธีบ่าวนายนาจารย์เนาะ เฮ็ดให้ลุงตึงเข้าใจ พิณได้เร็วขึ้นเข้าใจเสียงนะเข้าใจการเลื่อนไหลของมือเนาะการตวัดมือ นะครับผม โดยการ ที่เฮามาฝึกดีดสายซะก่อนเนาะ นี่ลุงตึงก็หาก็เป็นนะครับบ่ทันเป็น บ่ได้เป็นมาจากไสเด้ <laughs> เนาะเพิ่งมาหัดเนาะเพิ่งมาหัดดีดสายตัวนี้เพิ่งเข้าใจนะครับ ก็เลยมาแนะ ซุมหมู่เจ้าต่อเนาะ เพื่อมีไผสนใจเนาะ ว่ามักในเสียงพิณนี่แฮงแต่อยากเล่นก็เล่นบ่เป็นจักเทื่อจังซี่นะครับ นี่ลองมาเฮ็ดตามวิธีบ่าวนายนาจารย์เบิ่งลุงตึงยืนยันเนาะว่า มันเฮ็ดให้เฮาเล่นพิณได้อีหลีครับผมโดยการฝึกดีดสายซะก่อนดีดสายหนึ่งนี่ครับ ทวนเนาะ ที่คลิปก่อนก็เฮ็ดมาแล้วเกี่ยวกับการดีดสายมื้อนี้ที่มา เรียนนิ้วเนาะ ฝึกนิ้วมื้อนี้เนาะมาฝึกนิ้ว ไหลของนิ้วเนาะ มาฝึกนิ้วมันให้มันคล่องเนาะ สำหรับผู้ใดที่ดีด สายคล่องแล้วนะครับ ที่ยังดีดสายบ่คล่องก็ให้ฝึกซะก่อนนะครับเด้อ <laughs> นี่ครับทวนเนาะดีดสายหนึ่งลง ดีดสายหนึ่งขึ้นดีดสายสองลง ดีดสายหนึ่งลงดีดสายหนึ่งขึ้นดีดสายสองลงนี่ครับ เห็นชัดบ่ครับเนาะก็เฮ็ดไปแล้วคลิปนึงแหละแต่มาทวนอีกเนาะเทื่อนึงเนาะนี่โดยการเล่นแบบนี้ที่ให้เฮาพัฒนาเร็วขึ้นเนาะครับเฮาไปต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะการเล่นพิณนี่บ่มีมื้อจบสิ้นได้ เฮาเล่นไหลไปไหลมาเมื่อๆมันอาจสิเป็นลายของท่านเลยก็ได้เนาะ <laughs> มันอยู่ใน หัวสมองจินตนาการของเจ้าของคือการแต่งเพลงนะครับมันสิลื่นไหลไปจังซั่นเนาะพิณนี่ก็คือกันครับผมเฮาต้องมีเวลาให้เขาเนาะ จับถ้าผู้ใดมักกันอย่าลืมนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ อย่าลืม ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้พ่อลุงตึงแหน่เด้อขอรับ <laughs> แล้วก็ขอฝากไว้เนาะสำหรับผู้ใดอยากได้พิณไปซ้อมไปฝึก ก็ ลุงตึงมีแหล่ง ผลิตเนาะสั่งโดยช่างผู้ชำนาญการ ทางบ้านท่าเรืออำเภอนาหว้านครพนมนั่นนี่แหละครับเป็นหมู่พวกกันนี่แหละเนาะ ซอยอย่าลืมซอยอุดหนุนกันเด้อครับเด้อ พิณก็มีเริ่มตั้งแต่ราคา600ขึ้นไป เพิ่นว่า ทางสร้างสลิดเนาะสลิดการดนตรีทางบ้านท่าเรือเฮาพุ่นล่ะนะครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้ก็สิแปะ เบอร์โทรไปอีกเนาะ ตอนนี้เพิ่นเพิ่งหายป่วยยังบ่ทันได้คล่องปานใด อยากให้เพิ่น มีโตพิณแล้วก็ แปะราคาไว้เนาะ เพื่อนๆลูกๆหลานๆจังสิได้ฮู้เนาะ ว่าพิณตัวนี้ราคาเท่าใดพอจับต้องได้บ่หั่นนะเป็นจังซั่น เอ้าเว้าหลายยายห่างลุงตึงก็เด้ <laughs> มามื้อนี้มา ใส่ เอานิ้วหลายนิ้วเนาะครับวันนี้เนาะมื้อนี้เนาะ นี่อย่าลักไก่เด้อครับอันนี้นะการดีดนะครับดีดจังหวะนี้ นี่โดยการเอานิ้วมาเนาะรอบที่สอง เฮา ดีด นั่นนี่ขึ้นก่อนแล้วลงสายสองแล้วมันจังเอานิ้วลงนี่นะครับ นี่เนาะ ห้องที่3นะครับเนาะพิณห้องที่3เนาะโดยมากการเล่นพิณก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับนี่ห้อง3ห้อง4ห้อง6ไล่ลงมานี่ครับเนาะ เราจึงไปต่อยอดไปเรื่อยๆตอนนี้เราเริ่มดีดให้มันเป็นซะก่อน ดีด ฟังเสียงมันนะครับนี่เนาะ นี่ฝึกนิ้ว ลุงตึงฝึกหลายวิธีครับฝึกบนนี้ก็ได้นี่เนาะ นี่ฝึกทั้ง4นิ้วต้องใส่ทั้ง4นิ้วนะครับ ไล่ขึ้นไล่ขึ้นไล่ลง นิ้วเขาสิได้กำลัง ลุงตึงก็หาก็เป็นนะครับบ่ทันได้คล่องปานใดก็อย่าเพิ่งว่าให้กันนะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่งเห็น ความสำคัญของมันคือเฮ็ดให้ลุงตึงนี่เล่นพิณเป็นเนาะเล่นพิณได้ ลุงตึงก็เลยมาแชร์ต่อเนาะ นี่ เวลาเขาดีดตัวนี้คล่องแล้วมันสิไปเองมันพี่น้องนี่เนาะเวลาเขานี่ เฮาฮู้จักนั่นแล้ว นี่ บัดนี้เฮามาใส่จังหวะโอ้มาใส่มาฝึกนิ้วเนี่ยฝึกนิ้วฉบับของบ่าวนายหน้าจารย์เนาะ ห้องที่3ครับบาร์ที่3ลุงตึงไปเร็วโพดบ่ <laughs> นี่ดีตั้งนี่ดีจังหวะนี้ไปเรื่อยๆครับ3นิ้วเนี่ย นิ้วสี่ลงที่6เนาะนิ้วสี่ลงห้องที่6ครับ นิ้วนางลุงตึงก็ได้ นางลงห้องที่6นิ้วสี่ลงห้องที่ 4นี่จังหวะนี่แหละครับ เอาซ่าๆเนาะ นี่ฝึกนิ้วครับ เอานิ้วก้อยลงมาห้องที่7นี่ครับเป็นการฝึกนิ้วนะครับ ฝึกทางนิ้วนะครับ เฮาก็สิฮู้เสียงพิณนำนะครับเฮาได้ฝึกนิ้วนำนะครับนี่นิ้วก้อยลงห้องที่7นี่ เร็วโพดบ่ลุงตึงเห็นเร็วโพดบ่ <laughs> นี่แหละครับวนไปเวียนมานี่ครับมื้อนี้เอา2 3 2นี่ซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิแปะไอ้ เกี่ยวกับไอ้ ตัวพิณให้เบิ่งนำเนาะท้ายๆคลิปว่าท่านสนใจแบบใดก็โทรปรึกษาช่างเพิ่นได้เนาะว่าอยากได้แบบใดราคาส่ำใดเนาะ นี่แหละครับ จังหวะนี้แหละครับ ดีซ่าๆเนาะ นี่เอาลงซ่าๆครับ เขาดีดไปรอบนึงเขาจะเอานิ้วสี่ลงห้อง3นี่ครับ ฟังเสียงลุงตึง มีการฝึกนิ้วครับ นิ้วสี่กับนิ้วนาง นี่ครับฝึกนี่เด้อ นี่ดีดอย่างนี้ไปเรื่อยครับดีดมือขวานี่ดีดจะหยุด นี่ นี่มันสิไปจังซี่ครับนี่ตอนนี้อย่าเบิ่งใจฮ้อนบ่ฮอดปานนั้นเนาะลุงตึงก็หาก็เป็นคือกันครับเพราะฝึกแบบนี้แหละฝึกดีดสายแล้วก็ไล่เสียงเนาะทางมือฝึกทางมือนี่ก็ ยังบอกของก่อนเอาซ้ำนี้ครับ ห้องที่3กับห้องที่4และห้องที่6ก้อยห้องที่7ฝึกประสาทไปนำก่อน นี่ครับ ลุงตึงก็หาก็เป็นคือกันพี่น้อง มันรู้จัก จังหวะมาแล้วก็เลยอยากมาแชร์ต่อเนาะ <laughs> ครับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเด้อ มันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครูบาอาจารย์เนาะ นี่ ลุงตึงถนัดวิธีนี้เนาะคือ ฝึกดีดสายซะก่อนเนาะเฮาดีดสายมันสิม่วนบ่ม่วนมันอยู่นำมือขวาเนี่ยนะครับ ต้องดีดบ่เซานะครับ ต้องดีดบ่เซา นี่เฮาดีดนั่นก็เป็นจังหวะแหละครับ การ ม่วนบ่ม่วนก็อยู่ในมือขวาเนี่ย ขอปีกนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวท้ายคลิปที่ลงรูปพิณให้เบิ่งจักเล็กหน่อยๆเนาะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวครับผม <laughs> ให้ถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุผู้ทุกคนนะครับเด้อ <laughs> ครับผมลาแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP 3 ครับ นี่มาสอนไหลลงไปเรื่อยแบบนี้เนาะ สำหรับเรื่องลายเรื่องหยัง ลายพิณลุงตึงก็ยังบ่ค่อยถนัดปานใด ลุงตึงก็ฟังนำยูทูบแล้วก็เฮ็ดไปนำ แกะไปนำครูอาจารย์เพิ่นเนาะ นี่ล่ะครับ คือเฮามาต่อยอดเนาะ เฮาเป็นแล้ว เฮาดีดสายเป็น ฟังเสียงเป็น เฮาก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ ครับ เนาะ การเรียนรู้บ่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าเพิ่งเว้าให้กัน อย่าเพิ่งทับถมกันครับ บางเทื่อเฮาเฮ็ดตามเพิ่น วิธีนั้นมันอาจสิดีเนาะ มันก็มีวิธีของแต่ละคนน่ะ ครูอาจารย์ก็ได้ <laughs> เอ้า ไปอีหลีแล้วครับ สวัสดีครับผม